เลน B 55
วิ่งผ่านธรรมชาติท้าทายความสามารถกับรถอินดูโรคู่ใจ ไม่มีทางไหนที่เราจะไปไม่ได้ถ้าขี่อินดูโร ความเร็วความท้าทายและการผจญภัยไม่มีที่สิ้นสุดกับอินดูโร ประวัติความเป็นมาของการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์อินดูโรในประเทศไทย การแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์แบบอินดูโรในประเทศไทย มีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1980 โดยการแข่งนี้ได้รับอิทธิพลมาจากต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศในยุโรปที่การแข่งอินดูโรเป็นที่นิยมมาก กิจกรรมนี้เริ่มต้นจากกลุ่มนักขี่รถจักรยานยนต์ที่รักการผจญภัย และการขับขี่ในเส้นทางธรรมชาติที่ท้าทาย การแข่งขันอินดูโรในประเทศไทยได้รับการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง มีการจัดการแข่งขันในหลายจังหวัดทั้งในพื้นที่ป่าเขาทุ่งหญ้า และเส้นทางที่ยากลำบากเพื่อทดสอบความสามารถของผู้ขับขี่ และความทนทานของรถมอเตอร์ไซค์ ลักษณะเด่นของรถอินดูโร ระบบกันสะเทือน Suspension เส้ารถอินดูโรจะมีระบบกันสะเทือนที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถรองรับแรงกระแทกจากพื้นผิวที่ไม่เรียบได้ดี น้ำหนักเบา Lightweight เส้ารถอินดูโรมักจะมีน้ำหนักเบากว่ารถมอเตอร์ไซค์ประเภทอื่นๆ เพื่อให้สามารถควบคุมได้ง่าย และคล่องตัวในเส้นทางที่ท้าทาย เครื่องยนต์ Engine เส้าเครื่องยนต์ของรถอินดูโรมักมีความจุที่เหมาะสม เพื่อให้สามารถส่งกำลังได้ดีในสภาพเส้นทางที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นเขาหรือทางลูกรัง ความทนทาน Durability เส้ารถอินดูโรถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อการใช้งานหนัก และสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย เช่นฝุ่นน้ำและโคลน ยางไทร์เส้ายางที่ใช้กับรถอินดูโรมักมีดอกยางที่ลึกและกว้าง เพื่อให้สามารถยึดเกาะกับพื้นผิวที่หลากหลายได้ดี ประโยชน์การใช้งาน การผจญภัยและท่องเที่ยว รถอินดูโรเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบการผจญภัยและการท่องเที่ยวในธรรมชาติ เนื่องจากสามารถขับขี่ได้ทั้งในทางเรียบและทางวิบาก การแข่งกีฬา การแข่งขันอินดูโรเป็นกิจกรรมกีฬาที่ท้าทายและสนุกสนาน ทำให้ผู้ขับขี่ได้พัฒนาทักษะการขับขี่ และความแข็งแกร่งของร่างกาย การฝึกทักษะการขับขี่ การขับขี่รถอินดูโรช่วยพัฒนาทักษะการขับขี่ในเส้นทางที่ยากลำบาก ทำให้ผู้ขับขี่มีความชำนาญและมั่นใจมากขึ้น ชีวิตคือการผจญภัยและอินดูโรทำให้ทุกเส้นทางเป็นไปได้ ปลดปล่อยจิตวิญญาณนักผจญภัยในตัวคุณขี่อินดูโรสู่เส้นทางใหม่ หมายเหตุ ภาพกิจกรรมการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ ENDURO THAILAND ณ สนามบ้านป่าซาง ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567
อะไรเอ่ยหนีแล้วครับสตหนีสตยาวเลยครับคราวนี้ เอาแล้วครับ แล้วสตยังวิ่งกันเหยียบ142 ไปนะครับ
162 168เลนบี168
วินอินแก้วช่างแจ็คเชียงรายนะครับเบอร์ 42เรา
แรงแนวหนียะ
บล็อก100 110 125สายพานลงได้ สูตรนะครับรถสูตรก็ บีพร้อม ไปบน เอาละครับอีกคู่เงียวเจอแรงครับคู่นี้
60 60ยาวเกียร์ S6 แต่นับเป็นแน่ฮะโอเคนะฮะให้บังแน่นะครับ วิ่งความเร็วเลยครับสุอุ้ยสุผสมครับผสมโอ๊ต มาแล้วครับโอ้โห คันนี้ท้ายเขาแรงนะครับไม่ธรรมดา